โอ้เนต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 ทำอะไรจ๊ะเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหล้างรถ
ล้างรถค่ะ
โอ้ ล้างรถเลยดีจังเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนตไม่ต้องล้างเดี๋ยวนี้นุล้างเองวันนี้เนตทำงานบ้านมาทั้งวันแล้ว นะเดี๋ยวนุจัดการเอง
แต่ว่า ให้เนตช่วยล้างก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวนี้นุจะเป็นสามีที่ดี ช่วยเนตทำงานบ้านช่วยล้างรถเลยโอ้ยรถคันใหญ่ไปเริ่มเดี๋ยว เนตนั่งพักเลย
งั้นเนตไปนั่งพักนะคะ
พักเลยสบายๆเดี๋ยวนุจัดการเองมา อ่าเนตจ๊ะ ฟองน้ำ
อ๋อฟองน้ำอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อ่ะ
อ่าแหมน่ารักจังเลยพักก่อนสบายๆนั่งเลย อ่าเนต น้ำยาล้างรถไม่มีเหรอจ๊ะ
อ๋อน้ำยาล้างรถอืมค่ะ
จะใช้น้ำเปล่าได้ยังไง
อ่ะ
<laughs> แหม น่ารักจังเลยแล้วมายืน เก๊ๆกังๆทำไมไม่ไปนั่งพักเรายืนอย่างนี้เมื่อยหรือเปล่าเนี่ย
ก็หนูเรียกใช้อะค่ะ
เรียกนิดๆหน่อยๆเองหยิบของนิดหน่อยไม่เป็นไรตอนนี้ไม่เรียกแล้วนั่งพักได้เลยสบายๆนะจ๊ะ อ่า
อ่ะ
<laughs> พอดีว่านุจะไปหยิบผ้าผ้าเช็ดรถนะจ๊ะแต่ว่า ไม่เป็นไรเนตนั่งเลยเดี๋ยวนุไปหยิบเอง มันอยู่ในห้องเก็บของนุรู้และเดี๋ยวนุไปหยิบเลย
เดี๋ยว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  หนูเท้าแล้วแบบนี้แล้วหนูจะเข้าไปในบ้านได้ยังไงคะเนตอุตส่าห์ถูบ้านทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหนูเข้าไปมันก็ต้องเลอะดิ
แล้วงั้นให้นุทำไงอ่ะ
อ่ะ
<laughs> น่ารักจังเลยจ้ะเนตอ้าวคราวนี้เนตไปพักเลยมายืนทำไมอย่างนี้พักผ่อนให้สบายเลยเดี๋ยวนุจัดการจ้ะ อ่ะอ่า <laughs> เพิ่งนึกขึ้นได้ที่ดูดฝุ่นในรถนะจ๊ะอันเล็กอ่ะมันเสียต้องใช้ที่ดูดฝุ่นอันใหญ่ในบ้านอยู่ไหนอ่ะเนตหยิบให้นุหน่อยดิ
นี่ หนูจะให้เนตเข้าไปหยิบในบ้านอีกแล้วเหรอคะ
เท้าเลอะให้ล้างเลยไหม
เออไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้อง อ้าว
โอ้โห
อืมอืมอืม
จ้ะจ้ะจ้ะ
จะให้หยิบอะไรอีกไหม
ไม่ต้องแล้วครบแล้วนี่ได้ของครบทุกอย่างเลยเน่ไปพักเลยพักให้สบายๆนะ เดี๋ยวนุจัดการ อ่า คือว่ามันต้องใช้ปลั๊กสามตา มันต้องเสียบไฟในบ้าน
อะไรอีก
ก็ปลั๊กสามตาไงต้องเสียบในบ้านนุนุเท้าเลอะนุเข้า
นุ นุเข้าไปในบ้านเลยนะ
แต่นุเท้า
แล้วนุเข้าไปหยิบในบ้านแล้วเท้าเลยใช่ไหมถูบ้านให้เนตรใหม่ด้วยนะ
อ้าว
เนตรจะนั่งพักเนตรจะไม่ขยับตัวเล่า เฮ้ย เฮ้ย
อ่าคือว่าปลั๊กสามตาอยู่ที่ ปลั๊ก ไม่ใช่นุแค่แบบอ้า นุแค่ถามเออ
นี่ถามมากถาม
นุถามเฉยๆว่าปลั๊กสามตาอยู่ไหน
ถามใช่ไหมถามใช่ไหม
ไม่
ถามไหม
ไปตามตามแล้ว อ้าวคราวนี้เนตรไปพักเลยมายืนทำไมอย่างนี้พักผ่อนให้สบายเลยเดี๋ยวนุจัดการ จ้ะ อ่ะอ่า เพิ่งนึกขึ้นได้ที่ดูดฝุ่นในรถนะจ๊ะอันเล็กอ่ะมันเสียต้องใช้ที่ดูดฝุ่นอันใหญ่ในบ้านอยู่ไหนอ่ะแม่หยิบให้หนูหน่อยดิ
นี่ หนูจะให้เนตเข้าไปหยิบในบ้านอีกแล้วเหรอคะ
นุเท้าเลอะให้ล้างเลยไหม
เออไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้อง อ้าว
โอ้โห จ้ะจ้ะจ้ะ
จะให้หยิบอะไรอีกไหม
ไม่ต้องแล้วครบแล้วนี่ได้ของครบทุกอย่างเลยเน่ไปพักเลยพักให้สบายๆนะ เดี๋ยวนุจัดการ อ่า คือว่ามันต้องใช้ปลั๊กสามตา มันต้องเสียบไฟในบ้าน สูบเสียบไฟ
ยาวพอไหม
โอ้ยน่ารักจังเลย ยาวพอยาวมาก อ่า <laughs> เนี่ยจ๊ะ เท้าเลอะเสียบไฟในบ้าน
เสียบใช่ไหม
นี่เข้าไปตรงนี้มันอยู่ตรงหลังประตูนี่
เสียบใช่ไหม
ใช่
เสียบใช่ไหมเสียบใช่ไหม
ไม่ใช่เสียบแบบอ๋อไม่ใช่เสียบตรงนี้
นี่ฉันจะบอกให้นะถ้าฉันล้างรถไปตั้งแต่แรกแกไม่มาช่วยฉันตั้งแต่แรกฉันล้างเสร็จไปแล้วนี่
ไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะ
ที่ที่สั่งให้ฉันไปทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่อยู่ได้ฉันบอกให้นะว่าแกไม่ต้องมาใช้ฉัน
อ่ะ มันจะ
ฉันน่ะล้างรถเองได้ถ้าเกิดแกไม่ช่วยแกไม่ต้องมาใช้ฉัน
KuRakChakSork ของเธอ